สวัสดีครับ สวัสดีครับ แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนเข้าบ้านนะครับ เข้าบ้านเมื่อเช้ารถไปตี 3นะครับ เข้าบ้านก็ บ่ายเที่ยงครึ่งนะครับ เที่ยงครึ่งนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับแท็กซี่ไทยนะครับ จะเอาประสบการณ์นะครับเพิ่งรู้นะครับ รับงานแอปมานะครับ สำหรับคลิปนี้สำหรับ partner นะครับ หรือว่าพคลที่ขับ ป้ายดำ หรือขับแท็กซี่อย่างผมนะครับ เดี๋ยวจะเอาประสบการณ์หรือความโง่ของตัวเองนะครับ มาแชร์ ให้พี่ๆน้องๆ partner ที่ขับป้ายดำหรือว่า ขับป้ายเหลืองแท็กซี่อย่างผมนี่แหละ อีโก้หรือมิเตอร์นะครับเอาง่ายๆนะครับ <laughs> เอาความโง่ให้ฟังแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับ ความลับแตกเลยนะครับ ความรู้แตกเลยนะครับ ผมรับงาน Grab นะครับ ผมจะเล่าประสบการณ์ Grab ก่อนนะครับ Grab เนี่ย เขามี Just Grab เขามีGrab Pay นะครับ ต่างๆ Grab Taxi นะครับ ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ Grab Express พัสดุนะครับ ในแนวนี้นะครับ ผมจะมาเล่าประสบการณ์ Grab ที่ผู้โดยสารเนี่ย เขาไม่จ่ายเงินสด เขาจ่ายเงินตัดบัตรก็คือเขาจ่ายเงินทางศูนย์ Grab มาแล้ว แล้ว Grab นี่จ่ายงานให้เรา แล้วตีเป็นราคาเงินมาสมมุติ 270 บาทนะครับ ก็คือ 270 บาทนะครับ เรา จะมีความรู้สึกว่าตอนส่งผู้โดยสารเนี่ยผู้โดยสารเขาไม่จ่ายเงินอยู่แล้วเขาจ่ายเงินทางศูนย์มาแล้วนะครับ แต่เราถามผู้โดยสารว่า ขึ้นทางด่วนไหมครับยกตัวอย่างเมื่อเช้านะครับ รับที่จรัญนะครับ แถวปิ่นเกล้ามาส่ง ดอนเมืองนะครับ ผู้โดยสารบอกขึ้นทางด่วน 80 บาท ผมจ่ายก่อน นะครับ ผมจ่ายก่อนนะครับ แล้วทีนี้ผู้โดยสารลงเนี่ย เราไปกดเคลียร์หน้าจอว่าส่งเสร็จเนี่ยมันข้างล่างมันจะมีคำว่า ค่าทางด่วนแล้วก็ อื่นๆนะครับ เราก็ไปจิ้มค่าทางด่วนเข้าไป 80 บาทนะครับ แล้วตัวเงินมันก็จะบวกเพิ่มเข้ามากับค่าที่เหมามานะครับ ก็คือ 270 บาทนะครับ ทีนี้ก่อนจะมาเล่าเที่ยวนี้อีกก็จะไปโดนที่บางนาอีก นะครับ บางนาอีก 50 บาท มาส่งที่ศิริราชพอดีว่าผมรับงานเบิ้ล2ต่อเนื่องนะครับ ผมเอะใจแล้วแหละว่าผมรับงานเนี่ย ค่าทางด่วนเนี่ยมัน 130 บาทนะครับ แล้วผมรับงาน 8 เที่ยวเนี่ยของแก๊ปนะ ทำไมเงินผมมันหาย แล้วค่าทางด่วนทำไมเขาไม่บวกให้ผม ผมก็มาไล่ list ดูเนี่ย เงินมันได้แค่ 1,300 เจ็ดเที่ยวนะ 1,300 รวมทั้งหมดนั่นแหละนะครับ แต่เงินค่าทางด่วนหาย 130 บาทนะครับ จริงๆเนี่ยศูนย์เนี่ยทางแกร็บเนี่ยเขาต้องจ่ายให้เราอีกนะครับ ทีนี้ผมเอะใจ ผมก็เลยโทรไปถาม ก่อนโทรไปถาม ผมก็มาดูผมรับงานแกร็บเนี่ย 4 เดือนนะครับ บางครั้งเนี่ยแถวสุขุมวิทต่างๆ ต่างชาติก็รู้ๆกันอยู่ว่าแกร็บเนี่ย มันรับได้ทั่วราชอาณาจักรนะครับ ต่างชาติจีนบ้างญี่ปุ่นบ้างนะครับ เขาตัดบัตรที่จ่ายเงินสดไป สมมติจ่ายเงินไปทางโน้น 400 เผอิญว่ามันขึ้นทางด่วนนะครับ 400 เนี่ยทางศูนย์นี่จ่ายมาให้เราแล้ว 400 เราต้องได้เงินตรงเนี้ยโอนมาให้เรา 400 แล้ว ถ้าส่งเสร็จนะครับ แต่ทีนี้มันจะมีส่วนต่างค่าทางด่วน เราออกให้เขาอีก ก็คือเราก็คิดว่า ทางศูนย์นี่จะจ่ายให้เรา จ่ายครับ ผมจะบอกไว้เลยนะ ไม่ได้ว่าขาย บางเที่ยวก็จ่าย บางเที่ยวก็ไม่จ่ายนะครับ แล้วก็กดค่าทางด่วนไป อย่างเช่น ขึ้นทางด่วนไปสุขุมวิทเนี่ย 50 แล้วต่อโทลเวย์อีกนะครับ แต่เงินน่ะ 400 ได้แล้ว แต่ตรงนั้นน่ะทางศูนย์เขาไม่จ่ายมาให้เรานะครับ ทุกท่านฟังไว้เลยนะ แล้วมันจะมีวิธีแก้ยังไงนะครับ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะ บางท่านอาจจะมารับงานใหม่ อย่างผมนี่เจอ 4 เดือนเนี่ย ผมมา list ดูเนี่ยในหน้าจอเนี่ยที่รับงานเนี่ย เฉพาะค่าทางด่วนที่ผมจ่ายไปเองเนี่ยประมาณ 2,000 กว่าบาทเกือบ 3,000 นะครับ 2,000 กว่าบาทเกือบ 3,000 ที่ศูนย์ไม่ได้โอนมาให้ผม ก็คือเราควักเงินสดจ่าย ศูนย์โอนให้ผมเฉพาะค่าเที่ยวเที่ยวนั้นนะครับ มาไล่ดู ทีนี้ผมก็มีความรู้สึกว่าเครียดแล้วทีนี้นะครับ ส่งผู้โดยสารเสร็จดอนเมืองเที่ยวนั้นนะครับ เครียดแล้วนะครับ เพราะว่าสองเที่ยวเลยนะครับ ค่าทางด่วน 50 บาทก็ไม่ได้ 80 บาทก็ไม่ได้นะครับ วันนี้นะ วันนี้พูดวันนี้นะครับ ผมก็เลยโทรเข้าไปในศูนย์นะครับ โทรเข้าไปในศูนย์นะครับ ไปถามเขานะครับ ศูนย์เขาก็เช็คให้ผมนะครับ เขาก็บอกว่ามันจริง ไม่ได้ ค่าทางด่วนเนี่ยเขาไม่ได้เคลียร์ให้ผมนะครับ เขาเคลียร์เฉพาะค่ารถทั้งสองเที่ยว ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ ทำไมถึงไม่ได้ เพราะทางศูนย์เนี่ยจะโทรไปหาผู้โดยสารสองท่านนี้ เคลียร์ค่าทางด่วนให้ผม แล้วท่านคิดยังไง ท่านคิดว่ามันจะได้ไหม ท่านคิดว่ามันจะได้ไหมนะครับ แบบนี้นะครับ ผมมีความรู้สึกว่า คือไม่ใช่ว่า ทาง Grab เนี่ยเขาจะไม่จ่ายค่าทางด่วนให้เรานะครับ บางเที่ยวก็จ่าย บางเที่ยวก็ไม่จ่ายนะครับ อย่างนี้ผมเอะใจแล้วนะครับ นี่ผมเอะใจแล้วว่าเงินทำไมผมได้น้อยจังทำไมไม่จ่ายค่าทางด่วนให้ผมด้วย ต้องบวกให้ผมนะครับ ทีนี้นะครับ วิธีแก้ปัญหาของ Grab เนี่ย แก้ปัญหายังไงกับผู้โดยสารต่างชาติอย่างนี้นะครับ นะ แต่ยังไม่ได้เจอนะ แต่ผมคิดไว้แล้วว่าผมต้องมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ ก็คือราคาเนี้ยสมมติมัน300ค่ารถเนี่ยเขาตัดบัตรมาเนี่ย เราไม่ต้องเก็บเงินสดกับเขาเนี่ย เดี๋ยว Grab เขาจะจ่ายให้เรา300บาท ถ้าเกิดว่ามันขึ้นทางด่วนเนี่ย เราเก็บเงินสดกับเขานะครับ สมมติเป็นต่างชาตินะ ถ้าคนไทยไม่เท่าไหร่ เก็บเงินสดกับเขา นะครับ ถ้าเขาไม่มีเงินสด ก็ให้เขาสแกน รับเงินนะครับ แต่ถ้าเขาไม่มีสแกน แล้วก็ไม่มีเงินสด นะครับ ก็ช่วยตัวเองนะครับ ก็หาวิธีแก้นะครับ ตรงนี้ผมยังคิดไม่ออกเลยนะครับ แต่ถ้าสำหรับผมนะ ถ้าเจอต่างชาติแบบในลักษณะที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย ผมจะถามเขาก่อนว่า you มีเงินไทยไหมประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าเราต้องจ่ายค่าทางด่วน ถ้าท่านพูดไม่เป็นท่านก็ search เข้าไปใน Google แปลภาษาบอกให้เขารู้นะครับ ว่าตรงนี้ตรงนี้ต้องจ่ายเงินเพิ่มเท่านั้นเท่านี้นะครับ นี่คือวิธีแก้ของผมนะ ผมคิดไว้แล้วนะครับ ผมก็เสียดายนะครับ ผมรีบไปดูตั้งแต่ Grab นี่ผมรับงานมา 4 เดือนนะครับ 4 เดือนเนี่ยผมต้องทิ้งค่าทางด่วนให้ผู้โดยสารเนี่ย ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ เกือบ 3,000 นะครับ บางครั้ง ทาง Grab เขาก็โอนค่าทางด่วนให้เรานะครับ แต่ท่านอย่าไปเสี่ยงเลยถ้าแบบนี้นะครับ แบบผมเนี่ย เอาเงินสดกับผู้โดยสารเลยนะครับ แล้วเมื่อเช้านี้ผู้โดยสารก็เป็นคนไทยทั้งสองคนนะครับ ผู้โดยสารคนไทยทั้งสองคนนะครับ แต่เขาไม่ได้จ่ายเงินสดไง เขาจ่ายเป็น GrabPay ไงครับเขาจ่ายทางศูนย์ไปแล้ว ราคาเท่านี้ก็คือจบ แต่เราต้องไปจกไอ้ล้วงค่าทางด่วนให้เขานะครับ แล้วทีนี้ผมก็คิดว่าทางศูนย์จะโอนมาให้ผม ศูนย์ก็ไม่โอนมาให้ผม ผมก็เลยโทรตามนะครับ เรื่องแบบนี้เนี่ยหลายครั้งแล้วผมสงสัยหลายครั้งแล้วว่าทำไมผมหาเงินได้บางครั้งวันละ 1,700 1,800เนี่ยบางทีเนี่ยไม่มีใครเขามานั่งดูหรอกนะครับว่า รับงาน8เที่ยวนี้ไปเท่าไหร่เท่านั้นบางทีมาเหนื่อยๆเนี่ยเราก็ลงไปแล้วนะครับ ลงรถไปอาบน้ำนอนแล้วนะครับ นี่ต้องมาเจอแบบนี้นะครับ สำหรับ Grab นะเพราะ Grab นี่มันต่างชาติเนี่ยระวังเลยนะท่านเพราะว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเราขึ้นทางด่วนเนี่ย ต้องจ่ายเงินอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะว่าเขาจ่ายตัดไปทาง Grab 200นี่ก็จบแล้ว แต่เราค่าทางด่วนเนี่ยทาง Grab ก็จะไม่โอนให้เรานะครับ ผมพูดตรงๆเลยนะครับ เพราะว่าผมไป read ดูข้อมูล4เดือนเนี่ยผมศูนย์ไปค่าทางด่วนไป 2,000 กว่าบาทนะครับ บางทีเนี่ยถ้าเจอรามอินทรา45 25 15 50 บางทีเราก็ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะครับ ผมเข้าไปดูในข้อมูลต่างๆ ที่ย้อนหลังมานะครับ แล้วมาเปรียบเทียบกับ วันนี้เราวิ่งได้เท่าไหร่สำหรับวิ่ง Grab อย่างเงี้ย มันไม่ตรงกันเลยนะครับ ผมได้คำนวณว่าผมขาดทุนเนี่ย4 เดือนเนี่ยประมาณ 2,000 กว่าบาท ค่าทางด่วนนะท่านนะสำหรับ Grab เพราะว่า Grab เนี่ยเป็นต่างชาติระวังให้ดี เราต้องถามเอาเงินสดกับเขา แล้วก็ถ้าพูดไม่ได้ว่าค่าทางด่วนเขียนเพื่อว่ายังไง ท่านก็ลองไป search ดูใน Google แล้วพูดให้เขาฟังว่าต้องจ่ายสดเท่านั้น มันไม่เกี่ยวกับค่ารถนะครับ แล้วก็สองผมก็โดนไปดู LINE MAN LINE MAN นี่จะโดนน้อยหน่อย เพราะว่า LINE MAN เนี่ย ส่วนมากเลยละเกือบ 90%จะเป็นเฉพาะคนไทยนะครับ ถ้าเขาให้ตัดบัตรนะครับ ตัดบัตรเนี่ย ก็คือขอเงินสดกับเขาเหมือนกันนะครับ LINE MAN เนี่ย5 ปีน่าจะขาดทุนไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับ เพราะว่า LINE MAN เนี่ยส่วนมากเขาจะเอาเงินสดให้ แล้วก็เขาจะโอนให้เรานะครับ เป็นคนไทยจะพูดรู้เรื่อง แต่ผมจะไปโดนต่างชาตินะเยอะนะครับ ผมย้อนไปดูรายได้ของผมแล้วนะครับ ที่รับต่างชาติ แถวสุขุมวิทส่งขึ้นทางด่วน สนามบินสุวรรณภูมิบ้างอย่างนี้นะครับ ผมจ่ายเงินก่อนนะครับ เพราะอะไร เพราะเราขี้เกียจคุยกับเขา เราก็คิดว่าทางศูนย์เขาจะจ่ายให้เรานะครับ เพราะเราก็พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ ลงไปปุ๊บก็กดเงินรูดตรงนี้ปุ๊บปุ๊บจบ เท่านั้นง่าย ๆ ก็คือเพื่อความสะดวกของเขาไม่ต้องคุยกันคุยไม่รู้เรื่องเงี้ย แต่ที่ไหนได้นะครับ มาย้อนดูแล้วเนี่ย ทางศูนย์จ่ายเราไม่ครบนะครับ ไม่จ่ายค่าทางด่วนให้เรา เราออกให้ค่าทางด่วนให้เขาเองนะครับ ทั้งๆที่ไปก็ขาดทุนอยู่แล้วนะครับ ก็ตรงโดนหักอีกนะครับ ผมเนี่ย มาดูข้อมูลต่างๆ 4 เดือนเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าท้อเลยนะครับ ท้อเลยนะครับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับงาน Grab แล้ว หรือ LINE MAN นะครับ แบบนี้ก็เอาบทเรียนของผมเนี่ย ไปฟังไปดูนะครับ ถ้าเจอแบบผม ผมว่าทุกท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นป้ายดำ Yellow Zero อะไรต่างๆ เนี่ย ท่านต้องเจอแบบผมแน่นอนนะครับ โดยที่ผู้โดยสารเนี่ยไปออกเงินค่าทางด่วนให้ผู้โดยสารก่อน แล้วไปเคลียร์หน้าจอ ไปบวกค่าทางด่วน ทางศูนย์เขาไม่จ่ายให้เรานะครับ ฉะนั้นแล้วทางที่ดีที่สุดก็คือ เก็บเงินสดกับผู้โดยสารจ่ายค่าทางด่วน หรือให้ผู้โดยสารสแกนค่าทางด่วน QR code ให้เรา แล้วก็เอาเงินสดตรงเนี้ยไปจ่ายค่าทางด่วนนะครับ อย่าทำแบบผมนะครับ มันเสี่ยงที่จะได้ค่าทางด่วนนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้เขาให้นะ บางครั้งก็ให้ บางครั้งก็ไม่ให้เอาง่ายๆ เพราะผมโทรไปสอบถามทางศูนย์ Grab แล้วนะครับ ผมเลยถามว่าแก้ปัญหายังไงอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้ก็คือเงินยังไม่เข้านะ 130 บาท เพราะว่ายังติดต่อผู้โดยสารสองท่านไม่ได้นะครับ สรุปแล้วก็ทิ้งเงินไป 130 บาทนะครับ จากจริง ๆ แล้วจะวิ่งรถวันนี้ได้เงิน 1,700 ก็ได้แค่ 1,600 กว่าบาทนะครับ ซื้อกับข้าวมากินก็ไม่รู้จะกินลงหรือเปล่านะครับ ผมเครียดนะครับ ผมเลยอยากเอาความรู้แชร์ประสบการณ์ตรงนี้ มาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ที่รับงานแอปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีโก้ แกร็บแท็กซี่ แกร็บเพย์นะครับ ผมก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยเข้าไปศึกษาให้ดีรายละเอียดต่างๆนะครับ ผมมาพลาดนะครับ ก็ดีนะครับ ผมก็ได้ความรู้ตรงนี้แหละประสบการณ์นะครับ กว่าจะได้ความรู้ก็ซื้อค่าทางด่วนไปหลายบาทนะครับ พอผมรู้ ผมก็เอาความรู้ของผมตรงนี้ประสบการณ์ของผมตรงนี้ มาขยายให้พคลที่ขับแท็กซี่ ขับอีโก้ป้ายดำนะครับเป็นวิทยาทานต่างๆนะครับ ท่านต้องเจอแน่นอนนะครับ หรือว่าท่านที่เพิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยท่านฟังไว้เลยท่านต้องเจอนะครับ ในลักษณะ Grab Pay แล้วค่าทางด่วนเนี่ยบางทีมันให้เราจ่ายนั่นแหละครับคือทางออก เก็บเงินสดกับเขาแล้วไปจ่ายนะครับ ค่าส่วนรถก็คือส่วนค่ารถ ค่าทางด่วนก็คือส่วนค่าทางด่วนนะครับ แยกแยะนะครับ ท่านจะไม่ได้เสียเปรียบอย่างผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ